ใสขนาดนี้เลยนะครับผมทำปลาส้มได้อยู่นะครับ โดนแล้วครับนานะ นี่ครับผม มาอีกแต้มแล้วครับนานะ เต็มปากครับตัวนี้ ก็สวัสดีพี่ๆนะนะนักตกปลาและท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนะลุงชลวันฟิชชิ่งนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เราได้ออกหมายมาอยู่กันที่หมาย เอ่อจะเรียกว่าไงเดียหมาย บ่อดินสุสานแม่ออนนะครับผมซึ่ง เดิมทีนะครับบ่อบ่อตรงนี้นะครับ มันเป็นบ่อที่เขาขุดขุดดิน ไม่รู้ว่าขุดขึ้นไปขายหรือว่าขุดขึ้นไปทำหมู่บ้านก็ไม่รู้นะครับ ทางด้านนี้จะเป็นหมู่บ้านนะครับเนี่ยออกไปทางนี้ก็จะเป็นทุ่งนาฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับผม ก็เมื่อวานผมได้เข้ามาสอบถามชาวบ้านที่เขาอยู่กันแถวนี้นะครับ เขาบอกว่าอนุญาตให้ตกได้นะครับ แต่ห้ามใส่ข่ายนะครับผม ก็ถือว่าดีมากเลยครับ ชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าใส่ข่ายเออ มันเห็นแก่ตัวเกินไปนะครับเขาบอกว่าเคยมีคนมาใส่เนี่ย ใส่ริมริมนี่เลยนะครับ ริมตลิ่งเนี่ยรัดไปเลยนะครับ จนทำให้คนเนี่ยตกปลากันไม่ได้เลยนะครับแล้วฝั่งนู้นมันเดินไปไม่ได้ มันค่อนข้างที่จะรกนะครับฝั่งนู้น ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับผมผมเห็นว่ามันมีปลาสลิด ขึ้นด้วยนะครับผมขึ้นจิบน้ำจิ๊บจิ๊บนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะลองดูนะครับวันนี้ไม่เคยตกปลาสลิดสักทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพหมายกันเลยนะครับผม ก็นี่นะครับสภาพหมายเป็นบึง บึง ไม่ไม่ใหญ่นะครับแต่ก็ จะยาวนิดนึงนะครับ นู่นเลยนะครับยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ และน้ำค่อนข้างที่จะลึกนะครับผม ผมตกเป็นระยะสามสิบหก balance นะครับกับสองสิบเจ็ด balance เหมือนกัน เอ่อทุ่นนี่อยู่เกือบ เกือบถึงปลายคันเลยนะครับห่างจากปลายคันแค่ไม่เท่าไหร่เอง คือน้ำค่อนข้างที่จะลึกนะครับผม และเห็นมีปลาเสือว่ายไปว่ายมาด้วยนะครับ น่าจะก่อกวนเอาเรื่องอยู่นะครับผม แต่ก็มีปลาออก ค่อนข้างดีอยู่นะครับปลาเอ่อเมื่อสักครู่เนี่ยออกบริเวณเนี่ยจะเป็นปลาตะเพียนนะครับ แต่น้ำค่อนข้างลึกครับผมก็ลองมาวัดดวงกันดูครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม ไป โดนครับ สวยสวยครับนะนะ ปลาตะเพียนครับสวยสวยเลยครับ นี่ครับ ปลาตะเพียนนะครับผม ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ถ้าได้ไซส์ขนาดนี้ถ้าสามสี่ตัวนี้ผมจะเอาไปทำปลาส้มนะครับ โอเคครับผมเยี่ยมครับ ก็เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วนะครับผม หลังจากที่เราได้ตัวเล็กมาเมื่อเช้านะครับปลาตะเพียนเล็กนะครับ ก็ยังไม่ได้ตัวอีกเลยนะครับผม มันมีอาการอยู่ตลอดนะครับแต่มันเหมือนเป็นอาการของปลาเล็กนะครับ แล้วมันก็มีช็อกเกอร์กวนด้วยครับ ช็อกเกอร์มาตอมอาหารขึ้นน้ำอยู่ตลอดเลยนะครับเนี่ย ก็จะลองสู้ต่ออีกสักพักนะครับผม ถ้า มันไม่ดีขึ้นก็ คงจะต้องถอยทัพครับ ตอนนี้นี่ผมเปลี่ยนเอาระยะสี่ห้า ลงไปแล้วนะครับ ทีแรกสองเจ็ดใกล้ๆนี่ก็ไม่มีอาการ สามหกก็พอมีบ้างครับ แต่ช็อกเกอร์กวนผมเลยเอาสองเจ็ดเก็บครับแล้วก็ลงสามหกกับสี่ห้า ยืดออกไป อีกนิดนึงนะครับ ทุ่นนี่แทบจะอยู่ปลายคันเลยครับน้ำลึกมากครับผม สี่ห้านี่ถ้าจะบ่ม่วนครับ ถ้าจะไม่สนุก <sighs> ก็เดี๋ยวลองลุ้นดูอีกสักพักนะครับผมถ้ามันไม่ดีขึ้นยังไงก็ อาจจะต้อง ขอตัวครับถอยทับ <laughs> อาการมันมีนะครับแต่มันเหมือนเป็นปลาน้อยครับ ปลาปลาน้อยมากวนๆเหยื่อครับ จะตกไม้ตายก็ไม่ได้ครับ ช็อกเกอร์ไปทับอาหารหมดแน่นอนเลย ก็เลยจำเป็นต้องได้ตั้ง balance โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุยกันต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับผม มันไม่ดีขึ้นยังไงก็ค่อยว่ากันครับ ลุยต่อครับ โดนแล้วครับนั่นนะ นี่ครับผม แบตหมดนะครับ เลยปิดชาร์จแบต โดนนะครับ ตะเพียนไซส์สวยนะครับเนี่ย ผมว่าถ้าช็อกเกอร์ไม่กวนนะครับน่าจะ น่าจะเข้าดีกว่านี้นะครับ อืมหลุด หลุดในสวิงพอดีนะครับ ถือว่าไซส์สวยนะครับ นี่นะครับผม ตะเพียนครับ โดนแล้วครับผมตะเพียน ใสขนาดนี้เลยนะครับผมทำปลาส้มได้อยู่นะครับ ดีนะครับที่ผมเอาโกโปรมาเปิดไม่งั้นไม่ได้เห็นช็อตสวยๆแน่ๆเลยครับ โอเคครับลุยต่อครับอย่างนี้ค่อยมีลุ้น มาอีกแต้มแล้วครับนะนะ เต็มปากครับตัวนี้ เดินไปปิดกล้องพอดีนะครับผมเดินไปปิดกล้องแล้วก็ มานั่งพอดีเลยนะครับ กะว่าจะเปลี่ยน ใช้มือถือถ่ายนะครับ โดนพอดีเลยนะครับผม ไม่ได้เห็นช็อตสวยๆเลยนะครับแต่ก็ถือว่าได้ตัวครับผม โอเคครับ ก็แล้วครับผม หลังจากที่ได้ตัวเมื่อสักครู่ ไปสักพักหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ก็ ครับ <laughs> ฝนจะมานะครับผม ลมแรง ก็ รอดูอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับผม มันฝนมันอาจจะเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าปลานี่ก็เข้า เข้าเป็นระยะนะครับผม เข้าช่วงหนึ่งแล้วก็หายไปแล้วก็สักพักหนึ่งก็กลับมาเข้าใหม่อีกครั้งนะครับ ก็พอให้เราได้ลุ้นอยู่นะครับ นี่ดูทุ่นนะครับ ถอยค่อนข้างยากเลยนะครับ ทุ่นเนี่ย เพราะว่าลักษณะมันชันอย่างนี้นะครับ ถอยเลยนิดนึงก็จมนะครับ ปลาตอดนิดนึงก็จม ต้องรอจังหวะดีๆนะครับผม ไปครับ ไปลุยกันต่อ รอดูอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผม เผื่อจะมีลุ้นครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วง บ่ายสองกว่าๆแล้วนะครับ ลุยกันต่อเลยครับผม ก็เอาละครับนะนะนะตอนนี้นะครับผมก็เป็นเวลาบ่ายสามกว่าๆแล้วนะครับผม ก็ ทุ่นก็มีอาการเรื่อยๆนะครับผม แต่ก็มันเหมือนกับว่าจะเป็นอาการของปลาเล็กนะครับ แล้วตอนนี้นะครับ คือฝนมามืดเลยนะครับผม นู่นนะครับ เดี๋ยวผมต้องขอตัวนะครับผม เก็บของเตรียมกลับก่อนนะครับ ลมเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผม ก็จำนวนปลาที่ได้ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็ นี่นะครับผม สี่แต้มนะครับ เป็นปลาตะเพียนไซส์สวยๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาปลา ทั้งหมดนี้นะครับผม ผมจะเอากลับไปทำกับข้าวนะครับ จะเอาไปทำเป็นปลาส้มนะครับผม ก็ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ ผมจะกลับมาซ้ำที่นี่นะครับผม เนื่องจากว่าผมว่าถ้าบรรยากาศดีๆนะปลาน่าจะกินดีอยู่นะครับ แต่อุปสรรคของเราคือก็มีช็อกเกอร์คอยกวนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมคงต้องขอตัวลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณพี่ๆน้าๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมที่ กดไลค์ คอมเมนต์ให้กำลังใจผมนะครับ แล้วเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม ลุยครับ